มีการส่งเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วยบินโปรยน้ำดับไฟบนภูเขาสูงชันต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เพื่อไม่ให้ไฟลามขึ้นสู่ยอดดอย โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณหัวสิงห์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมจากผู้ชอบเดินป่า ซึ่งดอยม่อนจองก็เป็นหนึ่งในยอดดอยที่มีความสูงติดอันดับ 1 ใน 10 ของประเทศไทยนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,929 เมตร เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากอย่างเช่นกวางผาและเลียงผารวมทั้งช้างป่า ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติการบินโปรยน้ำดับไฟไป 6 เที่ยวบิน ปริมาณน้ำ 2,500 ลิตรค่ะ ส่วนที่จังหวัดลำพูนยังคงเกิดไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่ทาและอำเภอลี้ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศเข้าไปดับไฟอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสามารถควบคุมได้หลายจุด แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ภูเขาสูงชันเสี่ยงอันตรายที่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำเข้าไปดับ คาดว่าจะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเร็วๆนี้